นี่ โอ้โหดูครับผม อันนี้ก็มือนี้นะครับเลือดเต็มกระตาก็อันนี้ตัดตัดขาเรียบร้อยครับได้หลายด้วยครับ สวัสดีครับผมผมศักดิ์กับช่องทีเชอร์รอยครับผมมือนี้อีกเช่นเคยครับผมมือนี้ผมก็ สิพาทุกคนเนาะขับปลาเบิ่งเฮ็ดอีกแล้วครับผม ตื่นถึงขนาดแต่ละอีพีผมผมก็มาคนเดียวคือเก่านะครับอันนี้ก็ย่างมาก ย่างมาตามถนนสิถนนเขาปลาถนนเขาปลาเลยครับนี่โอเคครับผมไปเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะเพื่อเสียเวลาครับผม อันนี้ก็ถนนไปเดี๋ยวเขาปลามันเขา อันนี้เขาเชิงปลาอันนี้ปลาครับผม นี่ครับ อันนี้ก็กอไผ่พี่น้อง ว่ากอกอไผ่มันมันตายนะครับไปเบิ่งกันนะครับเนาะ ผมมันมีครับผม โอเคครับผม กอไผ่มันตายครับผมอุ้ยเครื่องขาพี่น้องอ้าพี่น้องไม่เห็นบ่นี่โอ้พี่น้องเห็นอีหลีครับผมป๊าดป๊าด นี่ครับผม เฮ้ยพี่น้องเห็ดอีหลีครับผมนี่ นี่ นี่ครับผม โอ้ยพี่น้องมานอีกแล้วครับผม นี่ ป๊าดพี่น้อง โอเคครับผม นี่ครับอันนี้ก็แม่นครับแต่ว่าบหลายบาง ป๊าดเอาอีกแล้วครับผม พี่พี่น้องเบิ้งเหรอ โอ้จะแก่ได้นี่พี่น้อง แก่ก็กินได้พี่น้องต้มใช้น้ำโดนๆเอา <laughs> โอเคครับผมเก็บนะครับเด้อ ป้าพี่น้องเอ้ย พูดเนี่ย มันกรอบง่ายง่ายขนาดครับผมพี่ โอเคครับผม บนนี้ขนาดพี่น้อง มันตัดไปเลยครับผม พอตัดไปเนี่ยมันมันเลอะ มัน ดินมันเลอะครับผม ครับ ตัดไปเลยครับผม จริงเอาซ้ำนี้ก็ได้พี่น้องไม่ต้องเอาในเงาดอกครับผม นิ้ว ป้าพี่น้องเอ้ย อู้ พี่น้องตัดเอาอย่างสี โอเคผมอีพีนี้ตัดไปเลยครับผม ตัดแบบนี้ครับผม เดี๋ยวมันเลอะครับผม ตัดไปเลยแบบนี้เนาะครับง่ายดีครับผมสะอาดสะอาดไปเลย ป้าพี่น้อง ตัดขาไปเลยโอ้ง่ายดีวะพี่น้องไม่ง่ายดี โอ้พี่น้อง นะครับตัดเป็นสีครับง่าย ถ้าห้ามตัดนี่มันมันดินมันคลุกเข้ากันพี่น้อง ตัดทิ้มเลยครับผมบ่ต้องเอาก็ได้ เอาแต่อ่อนๆเอาแต่ยอดไปสิ โอ้เหนียวขนาดครับผม โอ้ ปาดพี่น้องนี่ไหม ขึ้นยังไงเนาะนี่เบียกเอาไหม โอ้ โอ้พี่น้องดูดิ คักขนาด ถ้าไปตัดตัวนี้มัน เลอะดินพี่น้องเนี่ย ตัดไปเลยง่ายกว่าผม โอ้ มีดนี่ก็คมมีเด้อพี่น้องบาดมือเด้อ แต่หน่อไม้นี่หลายขนาดครับผมนี่ มันมีป่าไผ่สิครับผมแล้วก็ มันจะขึ้นตามกอไผ่ที่ตายนะครับเนาะ โอเคผมไปเบิ่งกันต่อครับผม โอ้อยู่นี่เป็นภูเขาสูงไปแต่ผมอันนี้สูงเลยครับผมขึ้นยอดดอยไปนะครับผม อันนี้บอกอันนี้อันนี้ก็อยู่อยู่ในต้นสักครับผม อันนี้ต้นสักนะครับมันมันตายเนี่ยอันนี้ก็อันเดียวกันนะครับผมเนี่ย มันชนิดเดียวกัน นะครับชนิดกับเห็ดไผ่นะครับผม ครับเป็นงามขนาดเลย พี่ ป๊าดพี่น้อง อืมโอเคครับผม ถ้าเขาตัดเนี่ยมันมีดินครับผมมันจะไปเลอะ อุ้ย อู้ เหนียวขนาดครับผม เนี่ยผมไผ่ไปเป็นตาขึ้นคักขนมมันตายเลย เอาเป็นตาขึ้นแต่มันบ่ขึ้นขึ้นน้อยเดียวพี่น้องนี่ดอกหน่อยๆมันบ่ขึ้นครับผมมันเพิ่งตายใหม่เนาะ โอเคครับผมไปเบิ่งข้างหน้า เพิ่งข้างหน้ามีกอไผ่หลายหน่อไม้ก็หลายครับผม อันนั้นแห้งหลายเด้อยังเกาะต้นหนอนน่ะรถด่วนน่ะบ่ได้เอามีดมาพี่น้อง ตัดอันรถด่วนเนี่ยไม่ได้หลายด้วยนี่ไปไปเบิ่งกันต่อครับผม พี่น้อง อันนี้มันเปื่อยแล้วพี่น้องอันนี้มันแก่บ่ครับผมนี่ ถ้าฝนตกมันเปื่อยด้วยนี่ครับ จังสีมันแก่บ่ครับผม หรือจังได เอาไปก่อนครับผม ถ้าฝนตกใส่มันเปื่อยด้วยนี่ครับผม เนี่ยผมเจอแล้ว โอ้โหเหนียวขนาดครับผม ตัดขาถิ่มเลยครับผม เดี๋ยวมันเลอะ โอ้ลายขนาดครับผมนี่ครับแม่น โอ้มันมันเหี่ยวบ่พี่น้อง มันเฒ่าบ่นี่ มันแก่บ่ครับผม ปาดอันดอกนั่นเป็นไงครับผมพี่ อะไรนะอันที่แก่แล้ว ปาดพี่น้อง มันแก่บ่นี่ ดีนะฝนบ่ตกครับฝนตกมันเปื่อยเลยพี่น้องนี่ ฝนบ่ตกใส่มันเลยมันเหี่ยวสิ เนี่ย มันเหี่ยวสิครับผม โอ้หลายขนาดครับผม มาพี่น้องเสียดายครับผมมันเน่าโอ้พี่น้องเสียดายของพี่น้องผมเนี่ย เต็มกอไผ่เลยผมมันเน่าหมดแล้วครับผมเนี่ย โอ้พี่น้องผมเนี่ยผมเนี่ย โอ้กอผมครับผมมีบ่บ่ว้าพี่น้อง เน่าหมดเลยครับผมโอ้ย ผมเนี่ย เสียดายของครับผม นี่ครับผม อืม อันนี้พอได้อยู่ครับผมพอได้อยู่ ป้าพี่น้อง เกือบเน่าเหมือนกันพี่น้อง นี่เกือบเน่าครับผม ผลพลังก็มีนิดนึงครับผม ปาดเอาอีกแล้ว เกือบเน่า โอ้พี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย เกือบแก่แล้ว โอ้อันนี้ไงครับผม ปัด โอ้อันนี้ก็ลายเดี๋ยวผมป๊อพี่น้องดูดิอันนี้ ตัดจังไหนเนาะนี่เนาะ แก้บนใส่บ่ได้ดอกมั้ง ปัดเด้อ โอ้น้อง มันแก่บ่นี่ ปัดพี่น้อง นี่ครับผมมาเจอแล้วครับผม นี่ครับผม นี่ โอ้โหดูครับผมพูเนี่ย ปัดพี่น้อง อุ้ย ปัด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 พี่น้องพี่เนี่ย อืมนี่ดิ โอ้เกือบแก่พี่น้องเดี๋ยวทันอยู่พี่น้องยังทันอยู่ ปาดอีกแล้วพี่น้อง ปาดพี่น้องไหม พุ่นนะเขาพุ่นเลยไหม อู้ข้างล่างก็มีครับผม พุ่นนะข้างล่างก็มีแต่มีบ่หลายมีกันครับผมพุ่นนะกอข้างล่างผมข้างล่างผมเนี่ย ปาดพี่น้องเก็บครับผม อู้ อ่าเป็นดิ อู้พี่น้องเอ้ย คุณไหน ตัดหักเลยง่ายกว่าเพราะอยากคนเฒ่าอยู่บ้านพี่น้อง คนเฒ่าจม ว่าขี้คร้านตัดขามันทิ่มผมบอก เอาไปแล้วมันสิเลอะพี่น้องเอาเห็นสีมันสะอาดกว่าเลยมันสิบ่เลอะพร้อมมันสะอาดนำ แล้วมีดินติดทำแล้วก็ไปแกงได้เลย ล้างแกงได้เลย โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ย เหนียวขนาดครับผม มันแก่แล้วหนูเสียดายของพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม ปาดพี่น้อง อือหือพี่ นี่ครับผม โอ้ อันนี้ กินไปได้พี่น้องเด้อ เหนียวเอง นี่ครับผมแค่พอพี่น้องกินได้อยู่เนาะ เอาไปก่อนครับผมไม่ว่ากัน แก่บ่แก่ก็ไปทิมก็ได้ครับผมถ้ามันกินบ่ได้เนาะ มันก็พอกินได้อยู่ กินบ่ได้ก็เอาไปทิม จึงว่ากันผัดน้ำมันเสียบคือเก่าพี่น้องพี่น้อง โอเคครับผม โอ้ ลายขนาดพี่น้อง ขนาดข้างหลังไม่มืด ป้าพี่น้องเต็มกระตาเลยครับผมเด้อ นี่ครับผม ตัดขาเรียบร้อยครับเต็มกระตางามคือเก่าครับผมอ๋อสะอ่อนคักหลายพี่ดีหน่อยนึงครับผม โอเคครับผม โอ้ ไอ้หอยมันกินครับผม มันกินได้บ่น้อนี่พี่น้อง อันนี้มันอันนี้มัน อันนั้นมั้งพี่น้อง มันเหี่ยวละ โอเคครับผม มันเถ่าแล้วบ่ หรือยังไง ไปพี่น้อง ป้าพี่น้องมันเน่าครับผม โอ้เสียดายครับผม โอ้มันเน่าครับผมโอ้เหลือน้อยหนึ่งครับผม เนี่ย มันเน่าหลายอยู่นี่เหลือน้อยเดียวเอง ป้าพี่น้อง โอ้เสียดายอันเงาพี่น้องพุ่นเนี่ย เน่าสามสี่กอเลย พุ่นข้างเทิงครับผมนี่มันบ่เน่าเหลือน้อยหนึ่งโอเคครับผม โอ้เสียดายพี่น้องเน่าเมื่อพี่น้องหลายขนาดเลย คือบ่มีคนเก็บครับผม เก็บผมผู้เดียวซะบ่ ปาด โอ้หลายขนาดผมโอ้เป็นกอกๆเลยผม โอ้ <laughs> ปาดอีกข้างล่างก็มีครับผมนี่ โอ้พี่พี่น้อง มีดินสีครับถ้าเอาดินไว้เนี่ย มันสิเลอะ โอ้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอะไรบ่แก่ครับผม อะไรพอเอาได้ก็เอา อะไรบ่เอาก็บ่เอา แก่บ่นี่ นี่แก่มั้งพี่น้อง โอ้เสียดายพี่น้องหลายขนาดเลยแก่หมด เก็บบ่ทันนะพี่น้อง โอเคครับผม อันนี้ก็มือนี้นะครับเลือดเต็มกระตาก็อันนี้ตัดตัดขาเรียบร้อยก็ได้หลายด้วยครับนี่ตัดขา ตัดขาเรียบร้อยเรียบร้อยเลยครับมันสีบบเลอะเนาะ อีพีนี้ตัดเรียบร้อยครับผมอันนี้ล่างได้เลยครับผมตัดสะอาดแบบนี้เลยครับบ่มีอย่างเลยครับผม ตัดทุกอันเลย โอเคผมโอ้งามขนาดครับผมเสียดายมันแก่พี่น้องมันเก็บบ่บ่ทันมันลายแบบมัน ไปอีกผู้หนึ่งเหลืออีกผู้หนึ่งมาอีกผู้หนึ่งเหลืออีกผู้หนึ่งพี่น้อง เนี่ยแก่หมดแล้วครับผม อีกมือหนึ่งก็สองมือหนึ่งก็สะอาดสิเน่ามือแล้วมั้งในป่านี้ครับผม โอเคครับผมมันนี้ก็หมานครับผมนี่ เต็มกระตาคือเก่าครับผมมันนี้ได้เก็บเห็ดไผ่นะครับเนาะ ก็เก็บ ไปมาใหม่เรื่อยๆพี่น้องว่ามันเป็นแบบนี้บ่แล้วก็ผมก็อยากไปมองใหม่แต่ว่ามันก็ เก็บบ่ทันเพราะมันเน่าครับผมแล้วก็ ว่ามีคนมาเก็บหรือว่าอย่างเดี๋ยวผมไม่รู้กันครับผมแต่ว่ามันจะเริ่มแก่แล้วครับเริ่มเน่าแล้วครับผมนี่ โอเคครับผมยังไงก็ ขอบคุณอะไรนะครับแล้วแต่ก็มาชมและให้กำลังใจครับ เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะครับเนาะที่ Subscribe ให้ครับผมขอบคุณหลายๆครับผมฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับว่าสิหมานแบบนี้บ่ครับมือนี้เนาะ สิหมานคือมือนี้บ่ครับผม อี พี หน้าสิไปเก็บอีกนะครับเนาะโอเคครับผมฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับเนาะสวัสดีครับผม